สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยว วันนี้จะพาไป เก็บเห็ดเสม็ด หรือว่าภาษาใต้เรียกว่าเก็บเห็ดเหม็ดนะคะ แล้ว คิดถึงคิดถึงอยู่นะ เพราะว่า หายไปเกือบปีนะคะ นี่มาใหม่แล้ว มาใหม่แล้วแต่ว่าเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ ทุกคนเปลี่ยนเป็นกินเที่ยวสไตล์Thanayadaนะคะ อันนี้ระหว่างนั่งรถนะคะ ช่วงนี้หนีในเมืองนะ มาที่บรรยากาศแบบ แถวริมทะเล แถวในป่านะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ค่ะ อันนี้คือกำลังไปหาเห็ดเม็ดหรือเห็ดเสม็ดนะคะ ระหว่างทางก็เป็น สวนยางนะคะสวนยางไม่ได้ว่าในป่าทีเดียวนะ แต่ก็คือ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่านะคะ แต่เดี๋ยวจะไปหาในสวนยางนะทุกคน อยากได้ ความรู้สึกแบบนี้บ้างนะคะ ก็รู้สึกว่าสบายใจนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ เนี่ยมาดูเรื่อยๆนะ มีแมวตามด้วยนะคะ เนี่ยหนึ่งตัวนะคะ นี่นะคะ ทางเข้า มาเก็บ ที่นี่ ถามชาวบ้านนะคะเขาก็มาเก็บกันได้นะ เพราะว่าเจ้าของสวนยางอะไรเขาก็ไม่ว่านะคะ ก็เลยขออนุญาตแล้วนะคะ เนี่ยเป็นธรรมชาติมี นกหลายๆชนิดนะคะ มาอยู่ แถวๆนี้ก็หลายเดือนแล้วเนาะเนี่ยทางเข้านะคะ เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆนะคะ โอ๊ย แมวผู้พิทักษ์ตามตลอดทางเลยค่ะ กำลังหาอยู่นะคะ มือใหม่นะคะทุกคน มือใหม่นะคะ นี่น้องแมวตามด้วย เราก็ต้อง แต่งตัวสไตล์แบบว่า ที่นี่เห็นเขาบอกว่ามีมีเยอะนะคะ น้องแมวตามตลอดทางเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนะ นี่นะคะ อ่ะอุ้ยหาอยู่ตั้งนานทุกคน พอดีหายากหน่อยอ่ะนี่นี่หนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวซูมมันนิดนึงตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็มือใหม่นะ นี่นะอุ้ย นี่ เด็ดยังไง ก็เก็บยังไง นี่นะหนึ่งหนึ่งนะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ อย่าว่านะคะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ้ายเจออีกหนึ่ง <laughs> คิดกระ โอ้ยทุกคน นี่นะคะอีกหนึ่งนะอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ อ๋อไม่ได้แล้ว ได้หรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวไปตั้งไว้ก่อน สองดอก นี่ค่ะนี่ค่ะเจอแล้วนะคะอีกหนึ่งดอกนะคะโอเคนี่นะ อย่าว่ากันนะคะ เพิ่งหานะพอดีชาวบ้านเขาบอกมาแล้วอยากจะลองด้วยลองหานี่เห็นไหมคะทุกคน คือมันจะขึ้น เรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ โอ้เจออีกแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมาก ก็สนุกดีนะคะนี่นี่นี่ตรงตรงนี้ ทุกคน สองดอก สองดอกโอ้ย เดี๋ยวนะคะ นี่สองดอกเลยค่ะ นี่ วันนี้ได้ห้าดอก นี่นะคะ นี่ เมื่อกี้ได้อีกสองดอกนะ เป็นห้าดอกเดี๋ยว ดูเรื่อยๆนะคะ ฝนตกนิดหน่อยนะ พอดีมีคนมาเก็บไปแล้วด้วย อยากลองมาหาบ้าง ที่นี่มีอ่า บรรยากาศดีมากนะคะ นี่ เราก็ประมาณนี้นะ อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ พามาดูธรรมชาติแล้วก็ ดีว่ามีคนพามานะ นี่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ระหว่างทาง เสียงจะดังหน่อยนะคะนั่งรถ ซาเล้ง เออ ก็สนุกดีมีความสุขดีนะคะเนี่ย นี่ นกกระยางแล้วก็ควาย ค่ะ คะ นกกระยางเนาะ สวยมาก คือจริงๆแล้วมา อยากจะมาลองหาเห็ดเม็ดหรือเห็ดเสม็ดด้วยด้วยนะคะ แล้วก็ อ่าจะพาดูบรรยากาศตาม นะ อันนี้คือนกกระยาง นี่จะซูมให้ดู เนี่ย สวยมากค่ะ วันนี้ฝนจะตกหน่อยนะ นี่นะคะ คือเห็ดเสม็ดอาจจะได้ไม่เยอะนะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีเยอะๆจะพาไปอีก นี่ค่ะ ห่างหายไปนาน ก็จะมีคลิปกินด้วยแล้วก็ คือเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ กินแล้วก็ ไลฟ์สไตล์อะค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ รอบๆ สวยมากทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะอีกใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะนกกระยางเยอะเลย โอ้ยสวยไหมคะ โอ้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปทานนะคะ จะพาดูบรรยากาศแล้วก็แวะไปเก็บเห็ดเสม็ดเห็ดเม็ดนิดนึง ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ ก็หนึ่งเกือบหนึ่งปีนะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลย เดี๋ยวจะ มาตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ นี่ซูมให้ดูนะคะ สวยมาก เขาจะมารวมตัวกันเห็นไหมคะ นะคะ ช่วงนี้ฝนจะตก น้ำจะขังหน่อยครับ ช่วงนี้ จริงๆแล้วเห็ดเม็ดอ่ะ จะขึ้นเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเรามาเก็บ น่าจะรออีกสองสามวันนะคะ ลองดู ก็อยากจะได้บรรยากาศ หรือว่าฟิลแบบนี้บ้างนะ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศ